สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกันดาพาลุยพากินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะพามาดูต้นไม้นะคะ ต้นบอนสีสวยๆอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใบของเขานะคะ ตรงกลางจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ขอบขอบของใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ดูสิความสวยของเขานะคะ ก็คือตั้งไว้หลายกระถางนะคะ มีกระถางนี้ที่สะดุดตานะคะ มีความสวยงามเนาะ ตรงกลางจะเป็นสีแดงนะคะ ขอบขอบของใบเขาก็จะเป็นสีเขียว กระดูกของใบเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะทุกคน สำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ ใครรู้จักชื่อบ้างเอ่ยว่าเขาชื่ออะไรนะคะ กันดาก็เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าบอนสีต้นนี้เขาชื่อแดงวัวนะคะ หรือว่าวัวแดงนั่นเองเนาะ แต่ความจริงแล้วนะคะ บอนสีต้นนี้เขาไม่ใช่วัวแดงนะคะทุกคน สังเกตจากก้านนะคะ สังเกตจากก้านของเขาค่ะ ถ้าเป็นวัวแดงค่ะ ก้านของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเลยค่ะ แต่อันนี้ก้านของเขาจะออกไปทางสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลไปทางดำๆค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับต้นบอนสีต้นนี้ค่ะ เขามีชื่อว่าต้นโคศุภราชค่ะทุกคน โคศุภราชนะคะ สวยไหมคะทุกคน กันดาก็คือตอนแรกนะคะ เข้าใจผิดเลย คิดว่าต้นบอนต้นเนี้ย เขาชื่อว่าต้นวัวแดงเนาะ แดงวัวค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ ใครรู้บ้างคะ สำหรับต้นบอนสีนะคะ ต้นโคศุภราชนะคะ ก็เป็นบอนพื้นเมืองนะคะ เป็นบอนพื้นเมือง เป็นบอนโบราณค่ะ เป็นบอนไทยนะคะ มีความสวยงามและโดดเด่นของสีของใบของเขานะคะ ก็จะมีความเป็นสีแดงตรงกลาง แล้วก็เป็นสีเขียวรอบๆใบนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ สำหรับราคานะคะ ราคาของต้นโคศุภราชนะคะ ก็ ก็ไม่แพงนะคะ ก็ถือว่ายังไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาจับจองไปหาซื้อมาไว้นะคะ เพราะว่าความสวยของเขานี่มองแล้วสะดุดตาจริงๆค่ะทุกคน ราคาของเขาตอนนี้นะคะ ที่ขายกันในท้องตลาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณค่ะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะคะ ถึง สามร้อย บาทค่ะทุกคน เนี่ยสวยงามมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเป็นกอใหญ่ๆก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะคะ เนาะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆกอที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เขาก็ขายตามฟอร์มตามความสวยของต้นนะคะ ความสวยของใบค่ะ ถ้าสวยมากก็แพงหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหมเนาะ กันดาเห็นแล้วก็คือชอบมากๆเลย แล้วก็ขอถ่ายเขามาค่ะ อันนี้คือเราจะซื้อแต่ว่าเขายังไม่ปล่อยนะคะ เขายังไม่ปล่อย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเพาะก่อนค่ะ เพาะขยายก่อนนะคะ เดี๋ยวรอลูกเขานะคะ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกันดาพาลุยพากินด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีความสุขค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ กันดาก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ